นะครับคนไข้มาด้วย multiple patch of hair loss ใช่ไหม นะครับ ลักษณะคือยังเห็น follicular opening อยู่ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น non scarring alopecia เนาะที่คิดถึงมากที่สุดน่าจะเป็น ชื่ออะไรว่า alopecia อยู่ใช่ไหม alopecia areata มาดู dermoscope นะครับ ชื่อ dermoscope เห็นมีอะไรบ้าง ตรงนี้ยังมี black dot อยู่เนาะนี่นะครับแสดงว่าตรงนี้
ค่ะ
active เนาะ แล้วก็มี dysesthesia ฝั่งแต่ก็มี regrowing hair ละนะครับ ตรง regrowing hair ก็แสดงว่า ยังเริ่ม response ละ แต่ก็ยังมีตัว black dot อยู่เนาะเห็นไหมตรงนี้เนี่ย black dot ชัดเจนนะ นี่ก็แต่ว่าก็มี regrowing hair ซึ่ง regrowing hair ก็จะเป็นลักษณะคือ upright แบบเนี้ย นะมันจะแตกต่างกับ mineralization นะ mineralization จะเป็น straight line แบบเนี้ย ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น up regrowing hair เนาะ อีกอันหนึ่งที่จะบอกได้คือเขาเรียกว่า yellow dot yellow dot yellow dot ซึ่งจะบอกเป็นคน chronicity ซึ่งไม่ค่อยมีเท่าไหร่ yellow dot คือ keratin plug ใน hair follicle เนี่ยอาจจะมีเนี่ยตรงเนี้ย yellow dot บ้าง อย่างตัวเนี้ยนี่คือ exclamation ใช่ปะเออที่จริงๆเป็น tulip hair มากกว่า ไม่ใช่ exclamation คือเป็น upright regrowing hair ก็ยังมี black dot อยู่บ้าง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับโอเค เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น up หัวregrowing hair เนาะ โอเค แต่ก็ยังมี black dot อยู่ บริเวณนี้ โอเค จะดู hair pulling test ใช่ไหมเออว่า positive บริเวณไหนคือ หยิบมาประมาณ50เส้นนะเออแล้วก็ดึงตรงๆอย่าดึงกระชาก
แพทชข้างล่าง
ฮะอะไรนะ
อ๋อหมายถึงแพทข้างล่างค่ะ
แต่ข้างล่าง positive ต้อง
เยอะอยู่
ดูที่ตรงนี้ positive ใช่ไหมเราลองดูซิว่ามัน correlate กับ dermoscope ไหมแถวๆนี้ลองดูดิ คือ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงที่มี black dot อยู่